ครับ สวัสดีครับ ผมจ้าวเสือใหญ่นะครับ ก็ กลับมาที่พัก ที่คอนโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ที่ไม่ว่าจะในสนามแล้วก็ทาง Facebook ออนไลน์โซเชียลที่ส่งกำลังใจให้ผม ก็ผม รู้สึกแบบ เสียใจครับที่ไฟนี้ เอาชัยชนะมาไม่ได้ แต่ว่าในไฟนี้ผม สู้แบบทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ เพราะว่าก็อยากจะได้รับชัยชนะ เพราะว่าแบบในเวทีหลายๆคนแบบ เอฟ ซี ทุกคนส่งเสียงให้กำลังใจแบบเยอะจน จนผมแบบอยากที่จะสู้ให้ถึงที่สุด แล้วก็อยากที่จะได้รับชัยชนะ ก็ ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวไฟหน้า จะแก้ไขปรับปรุงตัวเองแล้วก็พัฒนาต่อครับ ก็ ฝากส่งกำลังใจให้ผมแบบนี้ตลอดไปนะครับ ก็ ขอบคุณครับผม